รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ ขอแนะนำรถเก๋งมือสองราคาหลักหมื่นให้รับชมกันนะคะ รถสภาพสวยๆค่ะทุกท่าน Nissan Tiida 1.6 เบนซินไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ รถยนต์ปี 08 ค่ะ ราคา 89,000 บาท สีสันสวยรอบคัน เบาะผ้ากำมะหยี่ ภายในสะอาด แอร์เย็นค่ะ ระบบไฟฟ้าติดครบทุกจุด เครื่องนิ่งๆ วิ่งดี ไม่อืด ไม่พ่น ไม่ไอ เกียร์เข้าครบปกติ เข้าชิดมากๆ ทุกเกียร์ ล้ออะไหล่มีอยู่ครบ ความร้อนปกติ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ ปรับได้ปกติทุกบานเลยค่ะ ช่วงล่างเลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายสุดเลี้ยวขวาสุดไม่มีดัง ยางดีสภาพใหม่ทั้ง 4 เส้น มีระบบเซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมท เครื่องเล่นเพลง CD FM MP3 ใช้งานได้ เอกสารพร้อม เลขไมล์ 243,000 กิโลเมตรนะคะ เอกสารพร้อมโอนค่ะ รถอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูตัวจริงนะคะ แนะนำให้ติดต่อกับผู้ขายนะคะ เพื่อนัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและเดินทางไปดูตัวรถด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ